ไถเนี่ยนี่นะ
ต้นไม้
ป่าสุสาน ป่าสักสามัคคี หมู่ 5 และหมู่ 12 ตำบลศรีถ้อยครับ
ป่า
ป้ายนะ 914 โอ้ ลูกไม่จัน
แต่ว่าสร้างคู่
ได้มาก็อยู่สร้างเมรุเนาะ
ยังสวเนี่ยกันลูก วัดศรีบุญเรืองมา เดี๋ยวบุญวัด
แต่ป่านี่เป๋นป่าดั้งเดิมเลยนะ ครับ ป่าเก่า ถ้าเก่านี่มันจะร่มรื่น ก็โพ้นเนาะ ชุมชนร่วมกันครับ นี่แม่หลวงนะ
แม่หลวง
โอ้ ดีครับ
แม่น
มันลุแล้วเนาะ เผาจะบ่ได้แล้ว อันนี้ต๋ามอัตภาพเนาะ แม่หลวงเนาะ
วัดศรีบุญชุมได้มีโครงการก่อสร้างเมรุปลอดมลพิษ เพราะว่าในภาคเหนือเนี่ยไม่นิยมจะมีเมรุอยู่ในวัด แต่ว่าทางวัดมีพื้นที่อยู่ประมาณ 17 ไร่ ที่เป็นที่ฌาปนสถานของวัดศรีบุญชุม แล้วก็วัดศรีบุญชุมที่ฌาปนสถานไม่มีเมรุที่จะเผาศพ แล้วก็อำนวยความสะดวกกับญาติโยมทั่วทุกสารทิศ อย่างเช่น ญาติโยมที่มาจากต่างถิ่นเนี่ย แล้วก็ไม่มีที่เผาศพ ถ้าไปเผาที่อื่นก็ต้องซื้อเผา ไปที่เผาที่อื่นก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในการจัดเก็บ แล้วก็บริการอะไรต่างๆ มากมาย ทางวัดก็เลยมามองถึงมุมนี้ อยากจะมีเมรุเผาศพที่มาตรฐาน และใช้เป็นสถานที่ในการเผาศพและอำนวยความสะดวกกับศพทั้งหมด ไม่ว่าฐานะไหนก็ตามทุกคน ขอเจริญพร ที่ผ่านมานั้นมีปัญหา หรือว่ามีเจ้าภาพมารับเป็นเจ้าภาพ แต่ปรากฏว่าถึงเวลาสร้างจริงๆ ก็หายเข้ากลีบเมฆไปเลย เราก็ในฐานะเป็นเจ้าอาวาสและเป็นเจ้าคณะตำบลก็ประกาศศรัทธาญาติโยมหมดแล้ว ปรากฏว่าญาติโยมก็ถามตลอดว่าเมื่อไหร่จะสร้างเมรุ สร้างเมรุ ก็มีคำตอบว่าต้องรอเจ้าภาพ สุดท้ายมาเราก็ต้องคิดว่า เอ๊ะ เราจะต้องดำเนินการเองละ หากศรัทธาญาติโยมต้องการที่จะร่วมทำบุญกับทางวัดศรีบุญชุม ก็สามารถติดต่อได้ที่วัดศรีบุญชุม เบอร์โทรศัพท์ 097 979 9909 หรือติดตามเพจพระครูประยุทธ์ ศีลสุนทร